สวัสดีครับ ผมชื่อนายนันทชัย แก้วคำนะครับรหัสนักศึกษา หกเจ็ดสองศูนย์ศูนย์หนึ่งสามเก้า นะครับ วันนี้จะมานำเสนอในรายวิชา Computer Mechanical Etching Design นะครับรหัสวิชา หนึ่งหนึ่งสองหกศูนย์หนึ่งสาม นะครับ จะมานำเสนอในเรื่อง Frequency Simulation Plane Plate นะครับ แรกเข้าไปที่หน้า Solid นะครับ แล้วก็เข้าไปที่หน้า Part นะครับ
เอ่อประปาวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ
อย่างแรก แล้วก็มาที่หน้า Sketch ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ Center Point นะครับ
ในครับ เรียบร้อยแล้วอยู่รูปแบบนี้ จากนั้นให้ทำการ
ตรงนี้เราใช้เป็นด้าน ด้านไหนดี ด้าน top แล้วกันครับ แล้วก็ใช้ด้านนี้ สามร้อยครับ ก็ด้านนี้จะเป็นหกร้อยนะครับ แล้วก็มาที่ Feature แล้วก็มาที่ Extrude นะครับ มันจะ Extrude ขึ้นมาสิบ
แถบเอ่อ Solid นะครับที่แถบ Simulation ในที่
แล้วก็เข้ามาที่ Simulation นะครับ
นะครับ
แล้วก็กดที่
ให้เราคลิกเข้าไปที่แถบ
New Study
Simulation นะครับ
ตรงนี้ใช้เป็น Static หนึ่งนะครับ
คลิก ที่ส่วนของ New Study
ก็กดลงไป
ครับ และจากนั้นนะครับให้ทำการตั้งชื่อที่การตั้งชื่อเป็น Frequency หนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็ไปเลือกในส่วนของ Frequency ตรงนี้
อ่าไม่ใช่ตรงนี้ ดูนะครับ เป็น
นะครับ
ถ้าผมกดปิดอะไรต้องกดตรงนี้นะครับ
การตั้งชื่อนะครับ เราเซตค่านั่นเอง
ก็
นะครับ ก็จะให้เราเซตไล่ลงมานะครับส่วนนี้ก็จะเป็น
ประมาณ ใช้เป็น เอ เอส ไอศูนย์ศูนย์ศูนย์เลยนะครับ
เลือก material นะจากขวานะครับ เลือก material นะครับ ก็ดีนะครับส่วนสีดำนะครับ ก็จะขอนะครับให้อาจารย์ที่เลยนะครับ ก็คือให้ล็อกไว้เลยที่ของ feature นะครับจากที่ขวานะครับ ในที่นี้อาจารย์เลือกเป็น Pick Geometry เลยนะครับ
แล้วก็มาที่คลิกตรงนี้ครับ
ก็คือให้ล็อกไว้เลยที่พื้นผิวด้านนี้นะครับ นะอยู่ด้านนี้
ขึ้นอยู่ด้านนี้ครับ
นะครับ fix เลยนะครับเป็นแบบ fix กดเครื่องหมายถูกนะครับ
แล้วก็คลิกเครื่องหมายถูกไป
จากนั้นนะครับให้เราไปทำการ ข้ามตัว external load ไปนะครับเพราะเราไม่ต้องใส่นะครับเพราะเราจะหาในส่วนของ
แล้วก็ข้าม external load หนึ่ง ก็คลิกขวาที่ mesh นะครับ
ความถี่ธรรมชาติ แผ่นเพจนี้นะครับให้เราทำการตี mesh นะครับคลิกขวาที่ mesh นะครับเลือก create mesh
แล้วก็ create mesh นะครับ
นะครับ ถ้าใครต้องการความแม่นยำสูงนะครับก็เลือก mesh ไปที่ไฟล์เลยครับ
แล้วก็ เลือก ความแม่นยำสูงสุดเลยนะครับ
แต่อาจารย์ก็เอาแบบปกตินะครับเพื่อทำการทดสอบวิธีการใช้พวกเราดูนะครับอาจารย์ก็เอาค่าปกตินะครับ
ก็คลิกถูกไปเลยครับ
แต่กดไม่ถูกนะครับ ก็จะทำการ create mesh ออกมานะครับในส่วนของ
เราก็ได้แบบนี้ครับ
option ตัวนี้ที่ส่วนของด้านบนนี้นะครับคลิกขวาไปตั้ง property ก่อนนะครับ
ก็คลิกขวาแล้วก็มาที่ property นะครับ
ในส่วนของ option ตัวนี้นะครับมันจะมีส่วน ร้อย degree of freedom นะครับค่าความถี่ธรรมชาติก็มีร้อยร้อยความถี่ธรรมคูณหรือ mate สูงสุดก็คือเป็นก็ตั้งเป็น สิบนะครับ แค่ติดออกนะครับเพื่อดูว่าที่ความถี่ธรรมชาติเริ่มต้นไปจนถึงที่ความถี่ธรรมชาติสิบ มีทั้งหมดกี่เฮิร์ตซ์นะครับ โอเคนะแต่ให้สิบก่อนนะครับก็กดเครื่องหมายโอเค
ก็
นะครับกดโอเคแล้วจากนั้นคลิกขวานะครับเลือก
โอเคนะครับ
run ครับ
คลิกขวาก็มาที่ run นะครับ
โปรแกรมก็จะทำการคำนวณนะครับ
ก็มันรอสักครู่นะครับ
รอสักครู่นะครับนี้ความถี่ธรรมชาติที่หนึ่ง
ทำงานเก็บเงินไปสู้เขาครับ โอเคครับ ก็จะมาประมาณนี้ครับ
ครับขึ้นมาแล้ว นะครับวันนี้ก็คือความถี่ธรรมชาติคาดว่าลักษณะการสั่นมีลักษณะแบบนี้ นะครับ ขึ้นบนเพจเนี่ยนะครับ และลักษณะการสั่นนะครับเราก็สามารถที่จะ animate ได้ว่าลักษณะการสั่นมีลักษณะแบบนี้
ขวาแล้วก็
นะครับ
animation ได้นะครับ
อ่าลักษณะการสั่นมีลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับปิดไปนะครับ อาจารย์จะทำการส่งให้เรามาดูนะครับ ลองดูที่แม่ที่สองนะครับอยู่ที่อ่านอยู่ที่สองนะครับความถี่ที่จะ
สักครู่นะครับ แล้วก็อันที่สองครับ ความถี่ของอยู่ที่ เก้าสิบแปด นะครับ
เกิดขึ้นที่ความถี่ธรรมชาติ เก้าสิบหก นี่
แล้วก็มาที่ขวาก็มันเป็นที่ animation นะครับ
จะเป็นการสั่นอย่างรุนแรงเลยนะครับทำให้โครงสร้าง ของตัววัตถุเนี่ยเกิดความเสียหายได้นะครับ ก็คือถ้าเราพูดถึงในเรื่องของ ไวเว ก็คือโอเมก้า เอ็น นั่นเอง นะครับอันนี้จะเรามาที่ชื่อหกเลยนะครับ
ก็จะมาดู ที่หกนะครับ
ที่แปลกๆนะครับแบบนี้เลยนะครับอันนี้ที่ห้า
ความถี่ จะอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบเหมือนเดิมครับ
ครับการทำเนี่ยชัดให้เราเห็นนะครับ นะฮะเนี่ยนี่ความถี่ธรรมชาติห้านะครับ อันนี้คือเป็นแบบ auto นะครับ ถ้าเป็นแบบในส่วนของสเกลเดี๋ยวอาจารย์จะลองให้ดูในส่วนของนี้นะครับอันที่สิบเลยนะครับในการแอนิเมชัน
ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะดูอันที่สิบนะครับ
นะครับ ในส่วนของที่เป็นแบบ auto นะครับ
ก็มาดูที่ Animation ครับ
นะครับ ที่ amplitude นะครับนะฮะนี่ที่ความถี่แปดร้อยนะครับแปดร้อยสิบเจ็ดนะครับเออนะครับประมาณนั้น
ความถี่เราจะได้แปดร้อย สิบสองจุดสองเจ็ดนะครับ
จะมีทักษะนี้นะอันนี้คือเป็นแบบ auto scale นะครับ เดี๋ยวจะจะไปลองเซตค่าเรียนดูนะครับ ให้เป็นแบบ to scale นะครับแล้วก็ให้เติมไปด้วยเราจะได้เห็นเป็นแบบนี้นะครับ
เราจะมาเซตค่าตรงนี้ให้เป็น to scale นะครับ อืมก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ floating เหมือนเดิมแล้วก็ตรงนี้จะเป็น
นะ to scale เป็นไงครับ นี่คือค่า to scale นะครับ แล้วก็ให้เติมไปด้วย เราจะได้เห็นเป็นแบบนี้นะครับนะ to scale เป็นไงครับ
เราคลิกไปเลย
นี่คือค่าที่เป็นแบบจริง
ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
โครงสร้างที่เสียหายแน่นอนแต่เรามาดูในส่วนของการทำ animate
ก็ต่อไปเราจะดูในส่วนของตัวปิดครับครับ
นะครับ นะ ประมาณนี้เลยนะครับ
คนสัตว์ทำไม
การสั่นจริงนะครับอันนี้อาจจะเร็วไปนะครับการลองปรับเอ่อถ้าในส่วนของ
Animation นะครับ ก็จะเกิด
อันนี้เท่ากับ
ความ ความความเสียหายประมาณนี้ครับ
ศูนย์นะครับโอเคดูนะครับมันเกิดการสั่นอย่างรุนแรงมากเลยนะครับลักษณะการนั่นที่ชันขึ้นนะครับก็จะเป็นการสั่นของนี้นะครับการลองให้ดูก็ในการดีไซน์เนี้ยนะครับตรงบางก็
เราก็จะได้ประมาณนี้ครับ
มีลักษณะที่
ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ
ขึ้นไปแตกต่างกัน
ขอบคุณครับ
นะครับ